สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพบๆกับช่องมาดามบูDK คือเก่าเนาะก็ยังอยู่ในสุดเก่าอยู่จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็พามาอันอีก อีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอีกมุมหนึ่งของอัน ของอันบ้านแถวบ้านมาดามจ้ะ มาดามกับพาเข้าป่าลงทะเลคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็หนาวเย็นมีลมคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บรรยากาศ ที่เอามาให้เบิ่งให้ชมจ้ะพี่น้อง ไปกันต่อนะจ๊ะเนาะ ไปกันจ้า ก็ยังอยู่กับมาดามคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เออเว้าเรื่องมาดาม มี เอฟ ซี อัน มี เอฟ ซี อันรูปอวตารเนาะ เพิ่นอันเขียนมา แนะนำเขียนมาบอกว่าอัน เจ้าเปลี่ยนชื่อใหม่ซะชื่อมาดามอ่ะมันบ่เหมาะกับเจ้า ให้เจ้าเปลี่ยนใหม่เป็นชื่ออิหยังก็ได้แต่อย่าสิให้เป็นมาดามว่าซั่นมาดามนี่มันบ่เหมาะกับเจ้าเลยว่าซั่น ข้อยก็ สิขอแจ้งณเพลานี้สิขอแจ้งให้เจ้า อันได้ฮู้เนาะจ้ะเนาะว่า ทำไมเพราะอะไรสาเหตุอะไร ข้อยก็ข้อยจังอันตั้งชื่อให้ตั้งชื่อมาดามเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าตอนที่ข้อยเปิด คันเขาคันเจ้าเขามาฟังข้อยเด้อกะ เข้าใจตามนี้เนาะจ้ะเนาะเข้าใจเข้าใจตามนี้คันแม่นเจ้าเขามาฟังหั่นนะ อ่าที่ว่า ข้อยเปิดช่องแรกๆแรกๆข้อยเปิดช่องเลยข้อยชื่อล้อมจ้ะ ล้อมดัสกาดเย็นเส้นข้อยชื่อจั่งซี้ บาดนี้ ชื่อมันยาวจ้ะพี่น้อง ชื่อมันยาวแล้วก็ บ่มีผู้ใดมาตามบ่มีผู้ใดมาเบิ่งจั่งซี้นะ บัดนี้ข้อยก็เลยศึกษาได้มาประมาณสามเดือนนี่ล่ะศึกษาว่าเออเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจั่งใดคนจั่งสิรู้จักช่อง ข้อยก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาเอ้า อ่าคำว่าเมียฝรั่งคำว่ามาดามจั่งซี้นะ คนเขารู้จักหลายข้อยก็เลยเออเอามาดามนี่ล่ะ ข้อยก็เลยว่าเออเอามาดามตอนแรกข้อยสิข้อยตอนแรกข้อยก็เขียนไปมาดามบุรีรัมย์ เพิ่นก็บ่ให้จั่งซี้นะ เพิ่นว่าให้ปลอมชื่อว่าซั่น ข้อยก็เลยว่ามาดามเดนมาร์กเพิ่นก็ว่า ชื่อจริงบ่เอาเอาชื่อเอาชื่ออัน อิหยังเอาชื่อปลอมว่าซั่นเอาปลอมปลอมหยังน้อปลอมจั่งใดน้อ อันเดนมาร์กก็บ่ให้บุรีรัมย์ก็บ่ให้ว่าซั่นเพราะว่าบ้านเกิดข้อยอยู่บุรีรัมย์แล้วจ้ะเนาะข้อยก็อยากอันเป็นมาดามบุรีรัมย์จั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นนั่น เพิ่นก็เลยว่าบ่ให้ให้เอาชื่อปลอม ข่อยก็เลยปลอมปลอมเป็นจริงๆก็บ่ได้ปลอมดอกจ้ะข่อยก็เลยย่อเอา ข่อยย่อเอาเอามาเป็นมาดามบู บูก็คือบุรีรัมย์นะจ๊ะเพราะว่าเพราะว่าข่อยเอาเต็มเต็มบุรีรัมย์นี่เพิ่นบ่ให้ เพิ่นว่าเป็นชื่อจริงเพิ่นบ่ให้ อ่า เพิ่นให้เอาเอาเอาตัวปลอมชื่อปลอมมาซั่นข่อยก็เลยเอาตัวย่อ มันก็บ่ปลอมดอกจ้ะก็ชื่อจริงนี่ล่ะ ก็ของจริงของแท้นี่ล่ะ ข่อยก็เลยอันย่อลงมาเป็นมาดามบู พอแต่เป็นมาดามบูปุ๊บ คนก็ติดเริ่มติดตามข่อยหลายจ้ะพี่น้อง เริ่มติดตามข่อยยังข่อยยังสิข่อยเฮ็ดได้ประมาณ อ่าข่อยข่อยเปลี่ยนชื่อ จากเอ่อล้อมดัสกาดเยนเส้นมาเป็นอัน มาดามบู ภายในสามเดือนก็มีผู้ติดตามข่อย อ่าหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเนาะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบจังซี่นะ บัดนี้ ข่อยก็เลยยึดเอาเป็นอ่ามาดามนี่ล่ะ สาเหตุสาเหตุที่ ที่ต้องมาเปลี่ยนชื่อเป็นมาดามก็เพราะว่าชื่อแรกบ่มีคนตามบ่มีคนเห็น เขา search หาเขา search เขาเขาก็บ่ฮู้จักเขามันก็บ่ขึ้นจังซี่นะเขา search หามันก็บ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นมาดามหรือว่าเมียฝรั่งจังซี้ เขา search ขึ้นมามันก็สิพรึบขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง มันก็สิพรึบขึ้นเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะกะจังเฮ็ด กะจังให้ข่อย ได้อันตั้งชื่อเป็น เป็นมาดามบูตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาจ้ะ เพิ่นนั่นเพิ่นก็ เอฟ ซี เพิ่นก็หวังดีเนาะจ้ะเนาะก็ให้ข่อยเปลี่ยนว่ามันบ่เหมาะจั่งซั้นจั่งซี้ข่อยบ่เอาตรงที่เหมาะข่อยเอาตรงที่ว่าผู้ใดหาข่อยเจอจ้ะ เนาะเข้าใจตรงกันเนาะจ้ะเนาะเข้าใจตรงกันจ้ะ ข่อยก็ มาบอกมากล่าว ให้เจ้าอันได้เข้าใจส่ำนี้ล่ะจ้ะ เป็นหยังเป็นหยังจั่งข่อยอันชื่อมาดามบูเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ อ่าจริงๆแล้ว เป็นชื่อเป็นหยังมันก็เป็นเรื่องแค่สมมุตินะจ้ะบ่ต้องจริงจังเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องจริงจังหลายบ่ต้องไปติดกับอันชื่อเหมาะหรือบ่เหมาะบ่ต้องไปติดดอกจ้ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะข่อย อัน บอก บอกเจ้าคันเจ้าฟังอยู่เจ้าก็คือสิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่แนะนำข่อยก็ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณอีหลีอีหลอขอบคุณจากใจค่ะ ค่ะ มามื้อนี้ข้อยเนี่ย ย่างไปย่างมาเว้าไปเว้ามาข้อยก็มาพ้ออัน อิหยังนี่มามามา ที่ นี่บ่ที่เขาเจ้าว่าเอิ้นอันบักทันฝรั่งนี่แหมพี่น้องนี่โอ้ยข่อยมาพ้อนี่ โอ้ยข่อยเคยกินแต่ข้าวดองนี่พี่น้อง โอ้ยส้มส้มอือหือส้มแห้งพี่น้อง เอาไปตำ อืม อืมแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ มา ข่อยบอกพี่บอกน้องแล้ว เจออันใดเอาอันนั้น เจอผักเอาผัก เจอหมากไม้เอาหมากไม้พี่น้อง <laughs> <laughs> มื้อนี้มาดามพาลุยป่าลงทะเลเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ <laughs> เก็บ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  เก็บจ้ะเก็บ <laughs> พอได้เอาอันนั้น ลุกบ่ โอ้นี่โอ้ยแดดส่องพี่น้อง แดดส่องแดดส่องนี่นี่ โอ้ยดกคักเลยตัวนี้นี่ เก็บจ้ะพี่น้องเก็บพออะไรเก็บอันนั้น <laughs> ขอยสิเอาไปดอง นี่ล่ะจ้ะเนาะตามที่ ตามที่ข้อยบอกมานั่นล่ะจ้ะอัน ความเป็นไปเป็นมาของอันมาดามจังไดจังอัน ได้ จังไดจังไดมาซื้อมาดามบูเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะข้อยก็บอก บอกไปแล้วกล่าวไปแล้ว ก็เข้าใจตรงกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เนาะ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งเขา มาติดตามมาดามมาดามก็ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกจ้ะพี่น้อง ขนาดทะเลก็คือสิบ่ได้ไปเก็บอีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยมันอยู่ไกล ขับรถไปชั่วโมงครึ่ง ก็แล้วแต่ สะดวกแล้วแต่สำบายถ้ามีรถถ้ารถว่างก็ได้ไปจ้ะพี่น้อง คันรถบ่ว่างก็ สิละอยู่แถวบ้านนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แถวบ้านนี่ล่ะ ย่างมาต่อแตะต่อแตะย่างมา ตอนนั้นก็มีจักรยานกับปั่นจักรยานมาจ้ะพี่น้องนี่จักรยานหัว หัวเอาไป เอาไปให้เพิ่นอัน ปะให้ เพิ่นเลยว่าย่างมันพุ่นหมดแล้วว่าซั่น ซื้อใหม่ซะดีกว่าว่าซั่นโอ้ย ก็ตกงานอยู่จ้ะพี่น้อง บ่ทันได้ โอ้ย โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องมันสิแพ้เกสร อีหยังนี่ล่ะจักอย่าง อยู่อันริมทะเลเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ ริมทะเล ออกทะเลออกหยังสิกะ โอ้ย น้ำหูน้ำตา ขี้มูกขี้เมือก มายุ่งมายัง นี่จ้ะ เดี๋ยวขอยสิหันกล้องให้เจ้าเบิ่ง เป็นทะเลนะจ๊ะเนาะ นี่ หันค่อยๆได้เจ้าเวียน เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ทะเล